สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะยุ้ยก็จะพาทุกคนไป One Day Eat กับยุ้ยนะคะ ที่ย่านตลิ่งชันค่ะ แล้วก็ในย่านตลิ่งชันนะคะ ยุ้ยก็จะพาทุกคนไปในละแวกพุทธมณฑลสาย1ค่ะ ที่นี่นะก็จะเป็นที่ตั้งของ สายใต้ใหม่นั่นเอง เป็นสายใต้ใหม่ที่ใหม่ล่าสุดใช่ไหม
ณตอนนี้เป็นล่าสุด
<laughs> เดี๋ยวเขาก็จะย้ายไปตรงสายใต้เก่าอีกแล้ว ก็ยังไงก็อัปเดตข้อมูลกันอีกที แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะ ที่ดังๆเลยก็คือตลาดน้ำคลองลัดมะยมนั่นเอง แล้วก็จะพาทุกคนไปดูว่า บริเวณพุทธมณฑลสาย1เนี่ยมีร้านลับร้านดังร้านไหนกันบ้าง ซึ่งบางร้านก็จะเป็นร้านที่ยุ้ยเคยไปกินแล้ว แล้วก็บางร้านเป็นร้านที่ดังมาก แต่ว่ายุ้ยยังไม่เคยไปกิน แล้วก็จะพาทุกคนไปกินพร้อมๆกันค่ะวันนี้ ไปอ้วนด้วยกันนะจ๊ะ ไปกัน ร้านแรกที่เราจะมากินกันนะคะ นั่นก็คือร้านป้าต้อยท่าพระจันทร์นั่นเอง ก็จะอยู่เลยโรงเรียนโพธิศาสตร์มาหน่อยนึงค่ะ นี่
ไรเดอร์เต็มเลย
ถึงแล้ว ที่นี่นะคะก็คือร้านป้าต้อยท่าพระจันทร์นั่นเอง เขาบอกว่าเปิดมามากกว่า 30 ปี แต่ว่าเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ตรงสายหนึ่งนี้นะ ร้านก็จะเป็นแบบง่ายๆ เรียบๆ บ้านๆ แบบนี้เลย อยู่ริมถนนรถก็ผ่านไปผ่านมาแบบนี้เลยนะ แล้วก็ที่นี่นะคะไรเดอร์มาซื้อเยอะมาก เพราะว่าอาหารเขาอะมีค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็จานใหญ่ให้เยอะสุดๆเลย ระหว่างที่เรารออาหารนะคะ นี่ก็จะเป็นเมนูแนะนำของที่นี่นะคะ มีข้าวไข่ระเบิด มีมักกะโรนีกุ้ง กุ้งเขาจะให้มาตัวแบบเบ้งๆเลยนะ แล้วก็มีอันนี้หมูคั่วพริกขี้หนูสด แล้วก็เมนูต่างๆ เยอะแยะมากมาย
ราคาไม่แพงเนาะราคาธรรมดาทั่วไป40 50
40 50 60 นี่แล้วก็นี่เมนูด้านหลังนี่ จัดเต็มเลยจ้า เดี๋ยวเรามารอดูอาหารของเรากันดีกว่าค่ะ อาหารที่ยุ้ยสั่งก็มาแล้วนะคะ สั่งมา2จาน เริ่มที่จานแรกนะคะ จานนี้ก็จะเป็นพริกแกงหมูกรอบแบบเผ็ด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 นั่นเอง ดูหมูกรอบเขาสิ หมูกรอบร้านนี้เขาจะหั่นแบบชิ้นใหญ่ๆ เป้งๆแบบนี้เลยนะคะ ในไลน์เขาอะเขาเขียนไว้ว่าหมูกรอบกรอบยันเงา นี่เลย ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย เราก็จะมันค่อนข้างน้อยเลยอะดูสิ เนาะเป็นมันน้อยๆแล้วก็มีเนื้อเยอะพอสมควรแล้วเขาก็ให้เยอะนะดู นี่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไข่ดาวจานนี้ของพี่แมวนะ พี่แมวชอบกินมาก เขาบอกว่าร้านเนี้ยคือพริกแกงร้านนี้อร่อยมาก ติดใจที่สุดเลย แล้วก็เมนูวันนี้ของยุ้ยนะคะ ก็จะเป็นข้าวกะเพราไก่กรอบค่ะ แต่ว่าเขาอะเอาไก่ตัวเนี้ยไปชุบแป้งแล้วก็ไปทอด แล้วก็มีตัวกะเพราอะเอาไปทอดกรอบเหมือนกัน แล้วก็เขาจะมีน้ำซอสพิเศษสูตรของทางร้าน ก็คือจะเป็นซอสกะเพราแบบเผ็ดๆหวานๆแล้วก็ราดมาแล้วเราก็กินกันอย่างนี้ แล้วก็ คือมันเป็นสวรรค์ของคนชอบของทอดมากๆเลยเมนูเนี้ย อันเนี้ยก็คือเป็นเมนูที่ยุ้ยทานบ่อยมากๆ เวลามาทานร้านนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราขอตัวไปทานข้าวกันนะคะ กะเพราไก่กรอบจานนี้นะคะ ไก่เขาก็จะกรอบแบบนี้เลย ได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวจะเคี้ยวให้ดูว่ากรอบขนาดไหน แล้วก็กินกับ กะเพราทอดกรอบแบบนี้นะครับ ไก่กรอบจริงๆ อร่อยมาก รสชาติเขาก็จะออกแบบเผ็ดหวานนะคะ คือกินแล้วเข้ากันมากๆเลยทั้งจาน ลองพริกแกง ลองพริกแกง ขโมยก่อน นี่เราก็จะมาชิมหมูกรอบชิ้นใหญ่ๆ อันนี้เลือกชิ้นที่มีหนังเยอะที่สุด <laughs> ขอไข่ดำนิดนึงนะพี่
เอาไปเลย
<laughs> นะครับ สีคือแบบเผ็ดอะ เผ็ดมากอะดูสิ เผ็ดเค็มหวานกลมกล่อมแล้วก็ หมูกรอบเขาอะตรงหนังอะกรอบมาก เนื้อแบบชิ้นใหญ่ๆดูสิ ความหนาของชิ้น หนามาก <laughs> เข้มข้น เรากิน2จานเลยแล้วกัน
งั้นเดี๋ยวเราสั่งใหม่แล้วกัน
อ่ะ ได้จ้า สำหรับมื้อนี้นะคะ ยุ้ยก็หมดไป 110 บาทค่ะ ที่นี่นะก็คุณภาพแบบเชฟจากโรงแรมมาทำให้เราทานเลยนะ ในราคาอาหารตามสั่งเท่านั้นเองค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็มาทานได้หรือว่าจะสั่งในแอปก็ได้นะคะ มีทุกแอปเลย Delivery ไปทานที่บ้านได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟใต้สะพานกันนะคะ ที่นี่เลย Long Camp coffee Moka pot ไป
เราต้องจอดตรงไหนจอดใต้สะพานใช่ไหม
จอดใต้สะพาน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน Long Camp coffee Moka pot แล้วนะคะ นี่เลยอยู่ใต้สะพานแบบนี้ นี่ <laughs> ตรงนี้ก็คือจะเป็นถนนพันนบพุทธมณฑลสาย4นั่นเอง เขาก็จะอยู่ใต้สะพานที่ตัดระหว่างตรง
เนี่ย อันนี้ถนนพุทธมณฑลสาย1อยู่ข้างบน
สาย 1 ตรงนี้คือพันนบสาย4นั่นเอง นี่ร้าน เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟกินกันค่ะไป ที่นี่ก็จะมีมุมให้นั่งรอกาแฟแบบนี้นะคะ น่ารักดี แล้วเขาก็จะเหมือนเนี่ยเราเหมือนไปกางเต็นท์อะที่อุทยานอะไรแบบเนี้ยน่ารักดูสิ ร้านแบบทำง่ายๆแบบนี้เลย ข้างหลังเป็นมุมถ่ายรูปเล่น เมื่อกี้สั่งไปแล้วนะคะ เป็นลาเต้เย็นแก้วละ45 บาทจ้า เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติของลาเต้เย็นกันนะคะ อันนี้ยุ้ยสั่งเป็นแบบว่าไม่หวานเลย กาแฟหอมอะเข้มข้นมากๆเลยอะ ในราคา 45 บาท คือดีมากๆกับราคานี้นะคะ ใครอยู่แถวนี้นะคะ หรือใครอยากมาถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้ ก็สามารถมาลองทานได้ค่ะ มีเมนูอื่นด้วยนะ อยากลองชิมพวก โกโก้อะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวไว้วันหลังค่อยมาลอง เขาใช้เป็นเครื่อง เขาเรียกว่าเครื่อง machine เอสเปรสโซ่อะไรกดแบบเนี้ย ลงไปแบบเนี้ย คือต้องคนมีแรงมากๆ แล้วก็ใช้แรงที่แบบสม่ำเสมอในการที่จะทำให้มันคั้นน้ำกาแฟเอสเปรสโซ่ออกมาให้เรากินแบบนี้ได้นะคะ บรรยากาศร้านก็นั่งกันริมถนนแบบนี้เลย แล้วก็จะมีพี่ๆแท็กซี่เขามาจอดพักรถมาจอดทานข้าวทานกาแฟกันตรงนี้นะคะ เป็นบรรยากาศที่แบบ ชิลไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน นี่ก็คือผลประกอบการของเรานะคะ หมดภายในไม่ถึง 5 นาทีเลย กาแฟดีกาแฟอร่อยมาก ยุ้ยสั่งเป็นลาเต้ไปอันนี้แก้วละ 45 บาทนะคะ ก็คือจะอยู่เรทประมาณ 30 40 45 ประมาณนี้เองนะ เป็นราคาที่น่ารักกรุบกริบแล้วก็คุณภาพโอเคเลยนะคะสำหรับกาแฟค่ะ จริงๆก็คือยุ้ยเล็งมานานแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้มาแวะสักทีเพราะว่าตรงเนี้ยที่จอดรถเขาก็จะแบบแน่นๆนิดนึง อย่างนี้เขาก็มาจอดข้างถนนแบบเนี้ยแล้วก็ลงมาซื้อกันบางช่วงก็คือจะคนแน่นมากนะคะ เพราะว่าก็จะมีพนักงานมีพี่ๆแท็กซี่มีแบบ คนทำงานแถวเนี้ยเขาก็จะมากินร้านนี้กันเยอะมากๆเลย ใครสนใจนะคะ ก็มาแวะได้เลยค่ะที่นี่เลย Long Camp coffee Moka pot นี่ จากร้านกาแฟเมื่อกี้นะคะ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาที่ถนนพานกพุทธมณฑลสาย4เราจะไปต่อกันที่ร้านเด็ดร้านดังในย่านนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่ร้าน James boulangerie ค่ะ
เชอรี่ เป็นแบบไดทูอย่างเดียวใช่ไหมตอนนี้
ใช่
ตอนนี้ยังไงจุดที่หนึ่ง
นี่ไง นี่นะคะ เมื่อเรามาถึงเขาก็จะให้เมนูมาเลือกแบบนี้เลย เมนูมีหลายเมนูมากๆ ดูสิ กินเมนูอะไรดีนะ
นี่เราเหมือนเข้ามาสนาม test รถอะไรอยู่เลยเนี่ย
มาอีนี่ไง มาสอบใบขับขี่ <laughs> เราจะไปจุดที่หนึ่งก็คือจะไปสั่งขนมคิวไม่เยอะนะ ปกติคือวันเสาร์อาทิตย์นี่คือแบบล้นออกไปข้างนอก
นี่เรารอคันเดียวเอง
เดี๋ยวเราจะสั่งเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวครัวซองแบบว่าแบบธรรมดา ธรรมดา ธรรมดาเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตครัวซอง อันนี้ชิ้นละ150แล้วก็อันนี้ ชิ้นละ85 บาท เดี๋ยวจะขอลองสองเมนูนี้ เมนูอื่นก็น่ากินนะ มีสโคนด้วย มีคุกกี้ แล้วก็มีข้างหลังนี้ก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่มต่างๆ
อ๋อ
มีกาแฟ มีพวกโกโก้อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มีน้ำหวานๆ เลมอนโซดาต่างๆ
น้ำ sparkling
แล้วก็พวกสมูทตี้ก็มี เอาไหม
สักอย่างหนึ่งก็ได้เอาน้ำสดชื่นสดชื่นเมื่อกี้กินกาแฟไปแล้ว เอาอันนี้หนึ่งอันครับ plain ครัวซองแล้วก็เอาช็อกโกแลตครัวซองหนึ่ง น้ำเอาอะไรนะ
น้ำเอาสตรอเบอรี่สมูทตี้
แล้วก็เอาสตรอเบอรี่สมูทตี้อีกหนึ่งแก้ว
ก็จ่ายเงินทาง QR code
ตอนนี้นะคะ
ครับ
3 รายการ 355 บาทค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่จุดที่รอรับขนมนั่นเอง ซึ่งปกติแล้วอะร้านเนี้ยถ้าไม่ได้ทำแบบ drive thru แบบเนี้ยเราจะหาโอกาสมาทานยากมาก เพราะว่าที่เนี้ยคือเขาจองครัวซองกันเป็นข้ามเดือนอะ แล้วรถก็จะมาต่อคิวกันเยอะมากมากมากเนี่ย ปกติเราก็ขับผ่านตรงนี้เนาะ
มีเสียไปหนึ่งเลนเลยสำหรับรถที่จะเข้ามาในเนี้ย
ใช่ แล้วก็คือแบบคนเยอะมากแล้วเขาก็ต่อคิวกันเป็นเดือนๆกว่าจะได้ทานเลยนะคะ ของร้านนี้ วันนี้คือโชคดีมาก แล้วก็รอคิว drive thru ไม่นานด้วย มีอีกแค่หนึ่งคิวเอง เดี๋ยวมารอดูหน้าตาขนมกันนะคะ ยุ้ยก็ได้ครัวซองมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เลยเจนครัวซองของเรา ตัวนี้จะเป็นครัวซองแบบธรรมดา แล้วก็อันนี้จะเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตน่ากินมาก ดูน่ากินกว่าในรูปเยอะเลย แล้วก็ชิ้นใหญ่ เดี๋ยวจะยกให้ดู นี่ ชิ้นใหญ่เท่าหน้าฉันเลย แล้วก็ยุ้ยสั่งเป็นน้ำมาด้วย นี่นะคะ ก็จะเป็นน้ำสตรอเบอรี่สมูทตี้นี่เลยค่ะ มันแบบนัวๆมากเลยนะ ดูสิ ดู texture เขาเวลาเขาปั่นมาแล้วอะนัวมาก เรามาลองชิมครัวซองกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขอเริ่มจากตัวนี้ เสียงแบบกรอบ
เสียงเหมือนอะไรมันจะแตกออกมาเลยอ่ะ
โอ้โหกรอบกรอบ จะกินแล้วนะครับ ได้ยินเสียงไหมมันกรอบมาก กรอบนอกนุ่มในแล้วดู texture ข้างในค่ะ โพรงสวยงามเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้เลย กลิ่นเนยแบบละมุนมาก แล้วก็จัดหนักจัดเต็มสุดๆ ลองชิมอีกคำหนึ่ง
เด่นๆเลยอ่ะคือเสียงเนี่ย เสียงกรอบกรอบแกรบกรอบแกรบ
ให้พี่ชิมก่อนอ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไง
แล้วเรากินแล้วมันจะไม่หกเลอะรสเหรอเนี่ย
นี่ไม่หกหรอก เอาดิ ลอง
มันหอมเนยอ่อนๆเนาะ
หอมเนยอ่อนๆ ไม่ได้รุนแรงมาก แต่ว่าอร่อยอ่ะ อุ้ยอันนี้เดี๋ยวจะมาลอง ตัวช็อกโกแลตนะคะ อุ้ย ดูเสียงมันสิ เสียงมันแบบจะแตกละ นี่นะครับ ลองชิมฝั่งช็อกโกแลต ช็อกโกแลตดีมาก ไม่หวานจนเกินไป เข้มข้นเข้มข้น ชิ้นนี้หนักมากเลย ดีอ่ะ ชอบ นี่ช็อกโกแลตข้างใน ทุกอนูก็จะแบบ ซึมไปด้วยช็อกโกแลต เขาไม่ได้เคลือบแต่ข้างหน้า ข้างในก็จะเป็นช็อกโกแลตด้วยเหมือนกัน plain ครัวซองอันนี้นะคะ ชิ้นละ 85 บาท แล้วก็ตัวช็อกโกแลตครัวซองตัวนี้ ชิ้นละ 150 ส่วนน้ำ นี่ อันนี้สตรอเบอรี่สมูทตี้นะคะ แก้วละ 120 บาทค่ะ มื้อนี้หมดไป 355 บาทนะคะ กินแบบแน่นๆ จุกๆ ไปเลยจ้า เดี๋ยวยุ้ยจะไปดูร้านเอแคร์อีกร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาบอกกันว่าร้านเนี้ยถ้าไปหลังเที่ยงนะ อาจจะหมดก็ได้ เอแคร์เขาจะแบบลูกใหญ่ๆ อย่างนี้เลย ลูกเบ้งๆ อย่างนี้เลย เดี๋ยวจะไปดูกันว่าเราจะได้กินไหม
เดี๋ยวจากถนนตัดใหม่นี้เลี้ยวซ้ายเข้าไปทางถนนราชพฤกษ์เข้ามาราชพฤกษ์นิดเดียวแล้วก็เลี้ยวซ้าย ซอยแรกเลยนี่เข้าถนนบางพรมเลยครับผม
นี่เหรอ
ใช่ โอ้โหบ้านคุณพระคุ้มครอง เข้าได้ไหมเนี่ย จากข้างหน้า ไม่ต้องเข้าไป
โอ้
ร้าน Madame Eclair อร่อยมาก
โอ
เอแคร์เค้กข้นมปังกาแฟโทรตึ๊ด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 
ตอนนี้นะคะยุ้ยก็อยู่ที่ร้าน Madame Eclair นั่นเองค่ะ ร้านนี้ก็คือจะเป็นร้านลับเลยนะ เพราะว่ากดตาม Google Map มานะคะ ร้านนี้เขาก็จะมีขายเอแคร์ขนมเค้ก แล้วก็มีขนมปังกาแฟหยุดทุกวันพุธนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ทานเอแคร์ไหมเพราะเขาบอกว่าที่เนี้ยเอแคร์ลูกใหญ่มากไปกัน
มีกี่ลูกอะครับหก
กล่องหนึ่งหกลูก
กล่องหนึ่ง อ๋อเอากล่องหนึ่งไหม
เอากล่องหรือสองกล่อง
เอากี่กล่องสองกล่องก็ได้
เอาสองกล่องค่ะ น่ารัก
ครับ
ร้านเขาน่ารักมากเลยอะตกแต่งแบบ เหมือนเราเข้ามาอยู่ในบ้านคุณพระ นะคะดูดีการตกแต่งน่ารักแต่ว่าตอนนี้เขาก็งดให้นั่งทานในร้านก่อน
อืม
ให้แบบซื้อกลับบ้านนะคะ แล้วก็เอแคร์กล่องหนึ่งมี6ชิ้นชิ้นละ10 บาทก็คือ60 บาทนั่นเองนะคะต่อกล่องเราสั่งไป2กล่องรอแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตาเอแคร์กัน ตรงนี้นะคะก็จะมีช็อกบอลมีเค้กผลไม้เหล้ารำเอแคร์ชาไทยเอแคร์ช็อกโกแลตเอแคร์กาแฟเอแคร์วานิลาแล้วก็มีเค้กต่างๆมีบราวนี่ด้วย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เหลือแต่บราวนี่กับช็อกบอล
ใช่ ใช่ ตอนนี้เอแคร์ก็คิวสั่งไปถึงวันพฤหัสแล้ว
วันนี้วันอังคาร
ถ้าใครอยากทานรสชาติอื่นๆก็สามารถโทรมาสั่งไว้ก่อนล่วงหน้าก็ได้ค่ะ
นี่เราโชคดีใช่ไหมความจริง
ใช่
อันนี้คือมีเหลือพอดี
มีเหลือ <laughs> ถือว่าโชคดีมากเดี๋ยวมารอดูหน้าตากัน อันนี้นะคะก็จะเป็นเอแคร์ที่ยุ้ยฟลุกได้มานะคะ เพราะว่าเขาสั่งจองกันแบบ 2-3 วันเลยนะ กว่าจะได้ทาน นี่ค่ะลูกใหญ่มาก แล้วก็หนักด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะลองให้ดู texture ข้างในดีกว่าโอ้ ไส้แบบแน่นๆเลยอ่ะ เนื้อเอแคร์เขาบางมากเลยอ่ะ แล้วก็ไส้แบบล้นๆแน่นๆ
อืม ไส้เยอะกว่า แป้งขนมอีก
ไส้เยอะกว่าแป้ง โหคุ้มมาก อันนี้ก็คือชิ้นละ10 บาทแหละ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะคะ ไส้ละมุนมากแล้วก็หวานน้อย เขาบอก ขนมที่ร้านคือจะหวานน้อยหมดทุกอย่าง ไส้อร่อยมากอะนัวมันนัวมากเลย แล้วก็แป้งเขากรอบนิดๆ คือสมควรแล้วแหละที่ต้องจอง 2-3 วันเลยนะคะ
อย่าลืมจองนะ
อย่าลืมจองนะ
อย่ามาฟลุกแบบเราแต่เราว่าเราเห็นขนมเด็ก ซื้ออะไรมาเพิ่มอีกนั่นน่ะ
ช็อกบอล อันนี้ซื้อช็อกบอลมา อันนี้กล่องละ 20 บาท ถ้าใครจะมานะคะ ก็คือเอแคร์จะออกตอน 10 โมงครึ่ง ก็คือมารับได้ตอน 10 โมงครึ่งเป็นต้นไป แต่ว่าร้านนะเขาเปิดตั้งแต่ 8 โมง ถ้าใครอยากมาลองชิมยุ้ยแนะนำว่าให้โทรมาจองก่อนดีกว่า จะได้มาไม่เสียเที่ยวนะ แต่เราอะคือฟลุกมากๆเลยสำหรับ One Day Eat กับยุ้ยนะคะ ถ้าใครอยากให้ยุ้ยนะคะ พาไป กินที่ไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีคนดูไหม ถ้าเกิน 1,000 วิวนะ เดี๋ยวยุ้ยจะทำต่อไปเรื่อยๆ 1,000 วิว
แนะนำชื่อร้านมาด้วยก็ได้นะ
ใช่ แนะนำชื่อร้านแนะนำ GPS มาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวยุ้ยก็จะไปกินตาม ส่วนในคลิปนี้นะคะ ทุกร้านยุ้ยก็จะลงพิกัด GPS ไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะ สามารถไปกดดูกันได้ แล้วก็ตามมาทานกันได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ได้ของกินกลับบ้านไปเพียบเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ของกินเต็มเลย ชักบอลยี่
ของกินเต็มหน้ารถเลย นี่อีกนี่อีกนี่อีก
นี่ เต็มเลย
นี่อีกข้างหลังมีอีกไหมนี่อีก
ข้างหลังก็มีอีก นี่นี่นี่เต็มเลย
นี่อีกโอ้ยของกินเต็มรถ bye bye
บ๊ายบาย